นี่เธอไม่ต้องตามมาเลยมันเกะกะ
ก็มันเป็นห่วงนี่ไม่เคยเห็นเอจิคุงเป็นแบบนี้เลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกฮินะจังก็ฉันตัดสินใจแล้วนี่
ฮะเรื่องอะไรเหรอ
ฉันจะ สารภาพรักกับคุณยูมิ
ไม่เป็นไรตรงไหนกันเนี่ย ฮะ คาสริ
ยามี่ของฉันกำลังเติบโตเป็นอย่างดี อย่ามาขวางสิ
เอจิคุง
เกลียดรัก เกลียดรัก
เลิกไร้สาระสักที
คุณยูมิ รับผมและกางเกงในของวันพรุ่งนี้เธอ
หนักมือเกินไปแล้ว
รอเดี๋ยวนะแก
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ
เป็นอะไรหรือเปล่าเอจิคุง
เฮ้ยนี่ให้เจ้านี่แปลงร่างซะช่วยหน่อย
เอ๊ะ
ถ้าเป็นโอสแล้วอาจจะแก้พิษของยามี่ก็ได้นะเร็วเข้า
แปลงร่าง
โอ้โห เอ๊ะแล้ว ทำไมฉันถึงแปลงร่างล่ะ
เอจิคุงสำเร็จแล้วดีจังเลย
อ้าคาซาริมันยังไงกันล่ะเนี่ย
ช่างเถิดหน้าไปสิ
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ
Subscribe สิครับ กด กดครับกด
และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put twenty-sixes on.